และนี่ลูกชายแกเหรอ
ใช่ นี่ลูกชายข้า แล้วทีนี้แกคิดจะยิงลูกชายข้าอีกไหม
ไม่แล้วแหละ ข้าเข้าใจผิดไปเองแกสบายใจได้
แล้วนี่ลุงหนีอะไรมา
ไอ้สมิงอูซาน
อูซาน
หดหัวอยู่ในบ้านทำไมเท่า แกอยากฆ่าข้าไม่ใช่เหรอ ข้ามาให้แกฆ่าถึงที่ละ เก่งจริงก็ออกมา
ก็จะไปฆ่ามัน
เดี๋ยวตาเฒ่า จะรีบเอาไปฆ่าตัวตายทำไมล่ะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิ
เดี๋ยวคุณหนูล่ะคุณหนูอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านของอูซาน
ลุงปล่อยคุณหนูอยู่คนเดียวได้ยังไง
แล้วจะให้ข้าทำยังไงวะ ถ้าข้าไม่หลอกล่อพวกมันออกมาที่นี่ อยู่ที่นั่นก็ต้องตายทั้งสองคนอยู่ดีนั่นแหละ
ข้าจะไปช่วยคุณหนู
เดี๋ยว ออกทางหลังบ้านนะลูก พ่อกับลุงจะถูก
เนี่ยใช่ของที่ลุงจอปาหาอยู่หรือเปล่านะ
พ่อระวัง แก
เจอกันอีกแล้วนะสองคนพ่อลูก คราวนี้เจอกันในถิ่นของแกซะด้วย
นี่มันเรื่องอะไรกัน อองตะมุ ทำไมเองถึงไปสนิทสนมกับไอ้จอปา
ลืมไปแล้วหรืออากาพโย พวกข้าเองก็เป็นพรานเหมือนกัน
ข้าจำแกได้แล้ว แกนั่นเอง แกเป็นคนยิงข้า
<laughs> แกจำได้แล้วสินะ คราวก่อนแกโดนข้ายิงเข้าไปปางตาย เองรอดมาได้นี่ก็บุญนักหนาแล้ว
ตะวัน เธอรู้ได้ไงว่าพิมพ์อยู่ที่นี่
ลุงจอปาบอก
งั้นลุงก็หนีพวกมันพ้นแล้วสิ
คุณหนูหมายถึงพวกสองพ่อลูกนั้นใช่ไหม
ใช่
ไม่หรอก ตอนนี้กำลังสู้กันอยู่ที่บ้านลุงนั่นแหละ
เสียงปืน
ใช่ครับ ตอนนี้คงกำลังปะทะกันอยู่แน่ๆ เรารีบไปเลยครับ พวกมันอาจจะกลับมาที่นี่ก็ได้ ไปครับ
เดี๋ยว นี่อาจจะเป็นของที่ลุงจอปาหาอยู่
ครับ ไปกันเถอะครับคุณหนู
มันหนีไปแล้ว
อย่างน้อยมันก็รู้แล้วว่าเราสองคนร่วมมือกัน ฆ่ามันได้แน่